ไม่คือทั้งทั้งเทปเลยนะ เป็นอะไรทั้งเทปกับผมเนี่ย
ก็นานๆผมจะยาวได้ขนาดนี้ไง จะบอกว่าเป็นแบบ เป็นเทปปฐมฤกษ์อะที่ผมยาวได้ขนาดนี้อะ
ไม่คือแบบ <laughs> นุกกี้แบบนุกกี้นั่งดึงผมตลอดนั่งสางผมตลอดเลยอ่ะ มัน
คือจริงๆผมนุกกี้เป็นผมผมดีมากอะ
บอกแล้วเนี่ยกลับบ้านไปนะ
เนี่ยดูผมดีมากอะ
ซันซิล long hair เขาหาเนี่ยโทมัสทอกับโยโกะโยมาชิดะ
พอเหอะพอเหอะอะไรเนี่ยอะไรสั่งอะไรมาเยอะแยะวุ่นวายวุ่นเวอร์
อ้าวเขาสั่งเองกับปากไม่ใช่เหรอสั่งเองกับมือไม่ใช่เหรอ ในการที่จะเอา
เหนื่อย
อันนั้นตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโซนของโซนอาหารนะครับแล้วก็
จะบอกว่า Differ มีหลายโซน
มีโซนไหนบ้างโซนทางเข้าโซนเล้าข้างบนโซนผับข้างในและโซนผับ
ใช่ ใช่ค่ะ
outdoor ด้วยนะครับ
ใช่แบบว่ามีดนตรีสดแบบ live band แบบให้เล่นแบบเบาๆคือบางคนแบบมาอยากมา relax เนาะไม่ได้อยากมาแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บ dance อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อยากมาอะไรนะครับ
หน้าโซนเนี้ย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อยากมาอะไรแหลกๆนะครับ
relax
โอ้โหได้ยินว่าดมแลก
บ้าเหรอ
ไม่ได้นะพูดดีๆอ่ะ ตรงหน้าของเรานะครับจะมีในส่วนของหอยลาย
หอยลาย
อบซีด
ก็แบบเหมาะกับ คนสวย
แล้วนุกกี้สั่งอะไรให้พูดดีครับ
ๆสเต็กค่ะ
อ๋อก็เหมาะกับหน้าเช่นกันนะครับเป็นสเต็ก
เปล่า จิ้มแจ่ว
หมูย่างดีกว่า
เหมาะมาก
มันคือหมูย่างดีกว่าไหม
คือหมูย่างแต่เขาเอามาประดับแล้วก็เป็นการเปลี่ยนภาษาภาษาทางเรียก ให้มันดูหรูหราขึ้นมานิดนึงให้เข้ากับทางร้านไง
สเต็กจิ้มแจ่ว
ก็กลายเป็นสเต็กจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว
โอเคมากเลย
เฮ้ยวันนี้หาเนี่ย
โอ๊ยแน่นอน
ไม่คือเริ่มเริ่มหาตั้งแต่เรื่องทรงผมเรื่องแว่นตาเรื่องการเปิดตัว แล้ววันนี้ ชีรู้สึกภูมิใจในผมยาวของชีมาก
มากอ่ะแล้วก็จะรู้สึกว่า คุณผู้ชมจะไม่เห็นนุกกี้ในแบบในลุคนี้อีกแล้ว no more
แล้วชุดก็คันคันนะคุณผู้ชมคันมากๆเขาบอกว่าชุด ชุดคันในโลก
คันในโลกจริงเหรอมันคันเพราะอะไรจริงๆนุกกี้ว่านะ ไม่ได้คันเพราะชุดหรอกคุณผู้ชมมันต้องคันเพราะแบบ
ไม่อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำและการสกปรกของวูดดี้เองจริง
สกปรก ขออนุญาตในการที่จะดื่มน้ำก่อนนะครับ
ๆดูสิผมนุกกี้มันดีมากเลยอะแบบยิ่งจับก็ยิ่งเพลินอะ
มามามา เรามาลองรสชาติของอาหารดีกว่าครับอันนี้ก็คือง่ายๆนะคงไม่ต้องบอกก็ต้องรู้
ไม่เคยกินหรอถึงสั่งมา
เป็นมันฝรั่งทอด
เขาเรียกเฟรนช์ฟราย ไม่เคยกินว่างั้น กินให้เป็นผู้ดีนิดนึง วันนี้เราเป็นตัวเงินตัวทอง <laughs> วันนี้เราเป็นตัวเงินตัวทองเราต้องกินแบบมีมารยาทรักษา
อาสาธิต สาธิตการรับประทานอาหารอย่างมีมารยาทให้ชมหน่อย
จะเริ่มจากจานไหนก่อนดีคะ และนี้นะคะคือหอยลายอบชีส ข้างบนหน้าเนี่ยก็จะเป็นชีส ปกตินะคะหม่อมแม่ก็จะบอกว่าให้ใช้ช้อนเนี่ยนะคะแทะขึ้นมา แล้วก็ให้แบ่งเป็นคำน้อยๆแต่ด้วยมารยาทที่ยิ่งยวดของลูกเก้
แล้วลูกกี้เราทานเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหอยทากอบชีส ไม่เอาไม่เอา ลูกกี้ทาน ขออนุญาตในการวูดดี้เองขออนุญาตในการที่จะชิมนี่นะครับ สเต็กจิ้มแจ่ว
ลูกก็จะบอกว่าฉันทำได้ยังไงมันร้อนมากคุณผู้ชมแล้วบอกว่า
มันร้อนมาก ในส่วนของยำรวมมิตรทะเลนะครับ รับประทานอาหารอร่อยๆไปด้วยนะครับฟังเพลงไปด้วยแล้วก็มีตัวตลกให้ชมด้วย นะครับ
ตาย
นี่คือตัวอย่างของคนที่แบบเอ่อซุ่มซ่ามแล้วก็แบบ ไม่ดูหน้าดูหลังนะครับ มันร้อนเพิ่งออกมันเพิ่ง มันเพิ่งออกมาจากเตาเนี่ย
ก็เพื่อคุณผู้ชมไง ฉันทำเต็มที่ แล้วตอนนี้คือลิ้นฉันไม่รับรสแล้ว ฉะนั้นชิมแทนฉันที
ได้
ฉันจะขอนั่งมองเฉยๆอะเหม่อมอง
เห็นปลาหมึกแบบนี้ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าเป็นอาหารอะไรทะเลนะครับน้ำจืดที่เป็นปลาหมึกนะ
จะเป็นเทปแรกและเทปเดียวที่ได้ตลกบริโภค
ก็เผ็ดครับอร่อย
เอ้าถ้าบอกไม่อร่อยเขาไล่ออกจากร้านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อร่อย อร่อยครับ สนุกมาก
หนุกอะไร
ข้างล่างไงนะไปเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้เป็นชั้นสองนะข้างล่างโอ้โหคนเต็มเยอะคนคนเต็มเยอะ
คน
คนเยอะเลย
คนหนาแน่นต้องบอกว่า
คนหนาแน่นมาก
คนหนาแน่นที่นี่แบบว่าเขาเป็นผับทันสมัยอะจะบอกว่าไม่งั้นเราแบบว่าชุดเราอะไรเราจะมาแบบว่าอวกาศนอกโลกขนาดนี้มาเป็นตัวเงินตัวทองกันขนาดนี้ถามว่ามีใครแต่งกับเราบ้างไหม
ใครเป็นตัวเงิน
ตัวนี้
ตัวทอง
ตัวนี้โอ๊ย
อ่า
ก็รับกันได้ไม่มีอะไรสับ
สองกุมารแฝดตัวเงินตัวทอง
ตัวทองอุ๊ยดูดีนะ
ก็โอเคนะครับถือว่าโชคลาภ
มันเป็นเซเลบนะ
เป็นโชคลาภนะครับ
เป็นโชคลาภเอาขอหวยขออะไรก็รีบขอเข้ามาต้องถูต้องไถป่ะ
ฉลองปิง ไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้องเอ้ยแต่จะบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงช่วงที่มีสาระที่สุดของเรา
ช่วงที่เรียกว่า English for Fun เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวก่อนเมื่อสักครู่นี้เต้นอยู่ข้างล่างเนี่ยโมโหใครทะเลาะกับใครเรื่องอะไรแล้วพูดอะไรออกมา
English for fun ขอเริ่มเลย ขอเริ่มเลย
มันต้องรักษามารยาทนิดนึงเวลาการพูดการจากับชาวต่างชาติอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะครับขอเวิร์นเวอร์นิดนึง
เพราะ
นี่เกิดแล้วนะแต่แบบมันไม่ได้อารมณ์มันไม่ได้คือแบบมันมาจากข้างในส่วนลึกจริงๆจะบอกว่าฝรั่งคือแบบหน้าตาเหียบไม่ใช่แล้ว อย่าเล่นมุกนี้มันเก่าไปจะบอกหน้าตาเหียบมากเป็นฝรั่งที่แบบเคยเห็นแบบในในอุดมคติในจินตนาการเนี่ยต้องหล่อสูงสูงยาวเขาดีแบบโอ้โหออกออกหายไรเบอร์แต่ที่เห็นได้ไม่ใช่อ่ะแคละกันมากแล้วก็แบบเดินเข้ามาถามแบบว่า hi อะไรสักอย่าง something something อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเห็นบอกว่ามีการมาแตะเนื้อต้องตัวด้วยเหรอ
ก็ใช่ฉันเป็นฉันเป็นชะนีไงด้วยความที่ฉันเป็นชะนีฉันแบบฉันทนไม่ได้
ชะนีจริงๆ ชะนีจริงๆที่อยู่ในป่าเหรอครับ
ก็แต่ฉันไม่ร้องเรียกหาผัวนะ
อ๋อว่าต่อว่าต่อ
ว่าต่อจะฟังจบให้จบใช่ปะ
ฟังให้จบให้จบ
มันมีอยู่อย่างนี้คุณผู้ชมพอแตะอ่างปุ๊บของขึ้น
โมโหด่าเลยจะด่าไทยก็กลัวด่าจะด่าไทยก็กลัวไม่รู้เรื่อง
โมโหเลย กลัวไม่รู้เรื่องแล้วกลัวเสีย self ไงเดี๋ยวหาว่าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษที่แท้จริง Go far far feet ด้วยความใส่เต็มอารมณ์ใส่เต็มอารมณ์ใส่ตาอย่างนี้กล้องช่วย close นิดนึง Go far far feet รู้ป่ะ ฝรั่งทำได้ยังไง อยากรู้ป่ะ
ฝรั่งยิ้ม
ฝรั่งบอก กูจะหัวเราะหรือกูจะร้องไห้ดี
สรุปคือคือต้องการจะสื่อว่าไปอะไรยังไงครับ
คือให้มันไปไกลๆ
เท้า
มาหาฟ้องสิ่งอ่ะ
อ๋อ
แค่นั้นเอง
โอเคโอเคเหมือนประมาณว่าต้องการที่จะแบบว่าอย่าอย่ามายุ่งวุ่นวายนะอย่ามา
เอออย่ามายุ่งแบบว่าฉันไม่ได้ชอบ
ไปไกลๆรัศมีเท้าของฉันนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะใช่ใช่ใช่ประมาณนะฉันก็ลงตัวนะ go far far feet เป๊ะ
นุกกี้ไม่ผิดอะไรทั้งสิ้นครับนุกกี้แปลตรงตัวทุกอย่างทุกพยางค์ทุกคำจริงๆด้วย
ใช่ แล้วอะไรที่ผิด
ผิดตั้งแต่เกิดแล้ว
เอาเหรอเอาเหรอ
อย่างนี้นะครับในกรณีที่นะครับไม่ต้องการที่จะให้เขามาวุ่นวายกับเรานะครับ หรือว่าต้องการที่จะอยู่คนเดียวลำพัง ต้องการที่จะแบบว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราไม่ happy แล้วก็บอกด้วยความสุภาพนะครับว่า ไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรือว่าให้ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวไม่ไม่ต้องมาวุ่นวายกับฉันก็พูดง่ายๆเลยนะครับว่า
ค่ะ
stay away from me stay นะครับ S T A Y นะครับ stay นะครับ away นะครับ A W A Y นะครับ away from F R O M แล้วก็ me นะครับ M E ก็เป็น stay away from me หรือว่าจะเป็นบอกว่า leave me alone นะครับ leave me alone L E A V E M E A L O N E นะครับ leave me alone
จำจำจำ mem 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 memory ฉันน้อยด้วยนะ เดี๋ยวก่อนขอจุกขอขอขอ
ไม่เพราะถ้าคุณนุกกี้ไปบอกว่า go far far feet เขาก็ go far far feet เขามันมันคือแบบเข้าใจยาก
เข้าใจง่ายจะตายฉันยังเข้าใจเลย
เราเข้าใจได้
คุณผู้ชมเขาต้องเข้าใจเหมือนนุกกี้แหละ
เอาอย่างนี้ไหนๆเราก็อยู่ในช่วงนี้แล้วไงก็ขอจำไปนิดนึงนะครับว่า
โอเคค่ะ ต่อไปนี้นุกกี้จะล้างสมองตัวเองว่า
นะครับในครั้งหน้าในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามีกรณีเกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เราไม่ happy หรือว่าเขาเข้ามาแบบยุ่มย่าม หรือว่ามาวุ่นวายในในแบบในสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ก็บอกเขาไปเลยนะครับว่า please leave me alone
Me alone.
leave me alone หรือว่าหรือว่าจะบอกว่า please stay away from me stay away from me นะครับก็
เพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้โหแบบตื่นเต้นอะซึ้งอะเพิ่งรู้ว่ามีเพื่อนหน้าตาเหี่ยๆแต่เก่งภาษาอังกฤษมากอะ
ไม่ก็จำเข้ามาอีกทีนึงเรานะครับความรู้เราแบ่งปันกันเอ่ออะไรช่วยกันได้ก็ช่วยนะครับ แต่จะบอกว่า
ค่ะ
go far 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 far
มาฟิต
เราก็เหนื่อยแทนนะ
ก็ก็เหนื่อยไม่เหนื่อยก็ไม่รู้ว่าสรุปว่าฝรั่งมันก็เดินหนีอะเท่ปะล่ะ
ก็หน้าได้ไงหน้าหน้าโมโหไงหน้าโมโหแบบโมโหมาก
น่าได้ว่า อ๋อแบบโอ้โหแบบว่า จะบอกว่าขนาดทำหน้ายักษ์แล้วยังสวยอะคุณผู้ชม ที่จริงๆเลยเกิดมาเนี่ยทำไม ต้องบอกว่าขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่มากที่แบบ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้ายไปบ้างนะครับ
ให้หน้าตามาอย่างนี้นะคะ
please uh, leave me alone นะครับ leave me alone หรือว่าจะบอกว่า stay away from me นะครับก็บอกไปเลย stay away from me stay away from me leave me alone something like this นะครับอ่า
ไม่ได้ยากเลย Dad,
this ก็ได้
it's okay. This is a good sentence for teach people. ฉันพูดอย่างนี้ได้ปะ
ก็พูดง่ายๆกันแล้วกันว่าเป็น this is a good thing for for
For อะไร
each other นะครับเป็นสิ่งดีๆที่มีให้กันกันและกันกันและกันและกันอะไรนี้นะครับ
อ่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราที่เราแบ่งปันละกันนะเออดูดีนะคะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่วง English for Fun.
For fun.